ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม C T R TV อีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมา เสียงสะท้อนนะวะมันเสียงสะท้อนนะครับ ถ้ามีเสียงต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับรูบิกอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนOLL 4 สูตรนะครับ 4 สูตรที่ทุกคนอาจจะเจอบ่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเค สูตรแรกรถถังไฟหน้านะครับ รถถังไฟหน้าเนี่ยก็จะ ก็ พูดผิดอีกแล้ว ก็จะเป็นนี่นะครับ รูปรถถังแล้วก็จะมีไฟหน้า โอเค สูตรของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับแถบข้างล่างนะ ก็คือทำตามผมเลยนะครับสำหรับใครที่อ่านภาษาไม่เป็นนะ เดี๋ยวขอเอาซูมกล้องออกก่อน ใครที่ไม่รู้ภาษานะครับ ก็ทำตามผมเลย ก็คือ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบ ขวาขึ้นสองรอบ ขวาเอ้ยเอ้ย ขวา บนขวา แล้วก็ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง แล้วก็บนสองรอบ แล้วก็ขวาขึ้นนะฮะ นี่ครับก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งศัพท์ไว้ให้ใต้ล่างที่ผมบอกนะครับ ใครที่อ่านไม่ออกก็ทำตามผมนะ โอเค โอเคนะครับ ต่อไปก็คือรถถังไฟข้างครับ รถถังไฟข้างก็คือเหมือนเดิมเลย ก็คือเป็นรูปรถถังแล้วก็มีไฟข้างนะครับสองข้างอย่างนี้ โอเคเหมือนเดิมนะครับ เราจะทิ้งภาษาเอ้ยเราจะทิ้งศัพท์ไว้ให้สูตรไว้ให้นะครับ ก็ใครที่ดูไม่เป็นก็ทำตามผมนะครับ โอเค ก็คือก่อนอื่น ก็คือเราต้องหันอย่างนี้นะครับ หันแบบที่ผมหันเลยแล้วก็ หันตามผมเลยนะครับ ปึ๊บ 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 เออเดี๋ยว เออ ปึ๊บ แล้วก็ ฟึบ ฟึบ แล้วก็ชึบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเต็มแล้ว ก็เหมือนเดิม ใครที่อ่านสูตรออกก็เดี๋ยวผมจะเอาทิ้งไว้ให้นะครับ ส่วนใครที่อ่านไม่ออกก็ทำตามผมเลย โอเค เดี๋ยวไปดูสูตรต่อไปกัน โอเค สูตรต่อไปก็คือสูตรตัว P นะครับ นี่ตัว P ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีสีเหลืองตรงนี้1จุด แล้วก็แถบตรงนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องหันให้ถูกด้านนะครับ หันตัว P ให้ถูกด้านอย่างนี้เลย ถือตามผมอย่างนี้นะครับ แล้วก็หันมาแบบนี้ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะเอาสูตรไว้ให้ ใครที่ทำไม่เป็นก็ดู เอ้ย ใครที่อ่านไม่เป็นก็ดูตาม ทำตามผมนะครับ โอเค สูตรก็คือ F U R U prime R prime เอ้ย R prime ลง R prime F prime นี่นะครับ เอาอีกที เอาอีกที โอเค มาเอาอีกทีเผื่อจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ทำตามผมเหมือนเดิมเลย F U U เอาใหม่ เอาใหม่ F U R U prime R prime แล้วก็ F prime นะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมใครที่อ่านสูตรไม่ออกก็ทำตามผมนะครับ โอเคไปสูตรต่อไป โอเคครับ สูตรต่อไปก็คือสูตรปลาตะเพียนนะครับ ก็คือจะเป็นรูปปลานี่เขาก็เรียกเป็นปลาตะเพียนก็คือจะมีตัวบวกแล้วก็มีจุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีจุดสีเหลืองข้างขวานะครับ จะมี2แบบคือจะมีสีเหลืองข้างขวากับสีเหลืองข้างซ้าย นี่เราจะสอนสีเหลืองข้างขวาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำสีเหลืองข้างซ้ายให้ดูนะครับ โอเค สูตรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจดให้ โอเค ก็มาเริ่มทำกันเลย ดูตามผมเลยนะครับ ฟึบ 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 ปึ๊บ นี่เต็มแล้วนะครับ นี่เต็มแล้วเห็นไหม ก็ใครที่อ่านสูตรไม่ออกก็ทำตามผมนะครับ ต่อไปเป็นข้างซ้าย โอเค เมื่อกี้จะอยู่ข้างขวา เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ <laughs> พูดผิด เมื่อกี้อยู่ข้างตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้ ต่อไปก็อยู่ฝั่งนี้บ้าง ก็คือข้างขวานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่แค่เปลี่ยนข้างเฉยๆ ชึบ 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 นี่นะครับ เสร็จแล้ว ก็เหมือนเดิมใครที่ดูไม่ออกนะครับ ก็ให้ทำตามผมได้เลยนะครับ ใครที่ดูไม่ออก ก็ทำตามผมนะครับ ถ้าอ่านสูตรไม่ออกก็ทำตามผมได้เลยนะครับ โอเค ก็แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย